วันนี้มันมีได้ภาพคนที่เดินทางมาเขาว่างี้
อ๋อ
แต่เขาก็ ดูภาพจากที่ว่า ไหน
ตั้งไม่ดูเลยก็ดูคนบนตั้งกักตัวหาวัน
อ๋อกักตัวหาว่า
ไปแต่ที่หาเก่าเนาะ
อ่า ตั้งแต่หาเก่า
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเราดูก่อน
มาดูก่อน
ว่าจะยังไง
อ่า
นะฮะ
อืม ทำอะไรอยู่ล่ะน่ะ
อยู่ในห้องนั่นแหละ เมื่อวานค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างครับความความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เมื่อวานลงเครื่องตอน บ่าย ดีใจค่ะที่ได้กลับประเทศไทย
อืม ตอนนั้นที่มันมีการสู้รบกันเราอยู่ยังไงล่ะพี่
ต้นที่อยู่คือมันอยู่ละวีปนะคะมันก็ไม่ค่อยรุนแรงเหมือนใน ในเคียฟอะค่ะ
อืม
ก็ปกติ แต่ถ้าที่เคียฟมันมันรุนแรง ตรงที่ละวีปตรงที่พวกหนูอยู่มันไม่ค่อยรุนแรงค่ะ
อืม ตอนนี้เราอยากจะรู้สึกเอ่อดีใจและอยากขอบคุณใครไหมฮะที่เรากลับมาได้
ขอบคุณสถานทูตนะคะที่เขาช่วยดูแลคนไทยกลับมาทุกคนนะคะ
อืม แล้วหลังจากนี้เราอยากได้รับการช่วยเหลืออะไรยังไงจากใครไหมครับ
คือเงินช่วยเหลือหนึ่งหมื่นห้าไอ้หนึ่งหมื่นห้าพันน่ะไม่ได้กับเขานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าบัตรหมดอายุบัตรกรมแรงงานนะคะ
อืม เอ่อช่วงนี้พี่พี่พักพักอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้ฮะ
อยู่บ้านหลานที่สมุทรปราการนะคะ
อืม แต่เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาที่โคราชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับวันไหน
เขากลับมาบ้านไหนแล้ว
จ้ะดีใจมากเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามีการติดตามข่าวยังไงบ้างไหมครับ
ครอบครัวก็ดีใจ จ้ะติดตามข่าวทางโทรทัศน์นะจ้ะ
อืม
ทุกช่องทางแหละที่ว่าจิติดต่อได้จิติดตามได้
ตอนนี้เขามาพักอยู่ที่ไหนฮะตอนเนี้ย
ตอนนี้พักอยู่สมุทรปราการบ้านหลานจ้ะ
เขามาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อวานตอนเที่ยง
อ๋อแต่ที่เขาไม่มาโคราชเพราะว่า
จ้ะ เพราะว่า เที่ยวบินที่เขานั่งมาน่ะมีคนติดโควิด
อ๋อก็เลย
ก็เลยกลัวว่ากลับมาบ้านแล้วจะมาเป็นโควิดจะมาติด หลานก็แม่แม่ก็แก่แล้ว กลัวจะมาแพร่เชื้อ
ก็เลย ก็เลยกักตัวใช่ไหมครับ
จ้ะก็กักตัวอยู่บ้านหลานนะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
ความรู้สึกในฐานะที่เป็นพี่เนี่ยพี่อยากจะขอบคุณใคร
ขอบคุณสถานทูตขอบคุณรัฐบาลไทยขอบคุณทุกหน่วยงานนั่นแหละที่ช่วยเหลือ
ครับ
จนได้กลับบ้านมาญาติทุกคนก็ดีอกดีใจถามข่าวกัน ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละจ้ะ